ผมได้เป็นหนึ่งในผู้ติดตามของ อุสตาอารงยาลุตง แล้วก็ไบมาตุนิส ในทีมงานของผมก็จะมีห้าคน ไบมาตุนิสผมแล้วก็ อุสตาอารง ยาลุตง แล้วก็จะมีมาลานาสามงอดีตกอมปี้ของอำเภอหนองจิก แล้วก็จะมี ตัวซุตัวยามาและอีกคนก็คือนิพานิกุโน ซึ่งทำให้ผม ได้รู้ถึง ในระดับแกนนำ ที่เป็นระดับ วี ไอ พี ของของ BRN นั้น แท้จริงแล้ว คือเป็น อีก อีกโลกหนึ่ง แค่แสดงว่าทำเพื่อ มวลชนชาวปัตตานี ซึ่งอันที่จริงแล้ว อยู่อย่างสุขสบาย มีรถ บี เอ็น อย่างเช่นไบกีก็มี บี เอ็น ขับมีเงินไม่คือคือไม่มีคำว่าลำบาก ไบมาตุนิสก็มีรถเบนซ์ อยู่สองคันแล้วก็มีรถของมาเลเซียอีกสี่ห้าคันบ้านสี่หลัง มีบ้านราคาเกือบล้านล้านทั้งนั้นเลย ซึ่งทำให้ผมได้เห็นว่าการที่ผมทุ่มเทไป เป็นแค่ ตัวประกอบ ที่จะทำให้เขาได้ต่อยอด ให้โลก องค์กรต่างประเทศอย่างเช่น ยู เอ็น หรือว่าอะไรก็ตาม ทำให้เขา ทั้งให้องค์กรโลกได้รู้จักเขา โดยผ่านการทำงานของลูกน้องอย่างผม ซึ่ง ลูกของ ผู้นำแกนนำบางคนแม้กระทั่งภาษายาวีท้องถิ่นของปัตตานีก็ยัง พูดไม่เป็น ผมรู้สึกว่าผมถูกหลอกใช้เมื่อถึงจุดนั้น และ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ ถ้าสามารถที่จะไปแตะ จุดที่ผู้ใหญ่ของ BRN เขาอยู่ ผมคิดว่าเขาน่าจะหยุดเหมือนผม น่าจะหยุดเหมือนผม ผมรู้ว่าการที่ผมกลับมา อย่างเช่นที่เบกี้ว่า ผมกลับมา BRN อาจจะสะเทือนผมอาจจะเปิดโปงความลับอะไรบางอย่าง แต่ผมก็ไม่แคร์ถ้าผมไม่กลับมายังมีอีกหลายคน ที่อาจจะมองไม่เห็นความจริงเหมือนที่ผมเห็น